จ้าวันนี้จะพาทุกคนมาย้ายกล้า ผักชี ขึ้นฉ่ายนะคะ หรือ ผักชีล้อมอะค่ะ ที่เราปลูกไว้ในฟองน้ำนะคะ เพราะในฟองน้ำเราก็จะย้ายลง ลังโฟมพวกนี้ค่ะฝาโฟมเนี่ยค่ะ เราก็จะมาย้ายกันแบบง่ายๆนะคะ ก็ เราก็จะดึง ฟองน้ำนะคะออก ข้างๆนะคะ เราก็จะดึงฟองน้ำออกเลยค่ะข้างๆ เราก็จะ แกะเขาเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถ้วยปลูกค่ะ เราก็จะเอาส่วนยอดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ฟองน้ำก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ตลอดนะคะ ฝาเขาหลุดไม่ใช่ฝานะคะขอบถ้วยค่ะ ขอบถ้วยหลุดค่ะแต่เราก็ยังใช้ได้นะคะ เราก็จะใช้ส่วนยอดนะคะ ดันเข้าไปเนี่ยรากเขาก็จะออกมาค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็ยอดส่วนยอดเขาก็จะ โผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะเราก็จะดันง่ายๆเลยค่ะ ก็เพาะปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน ผักขึ้นฉ่าย เพาะในฟองน้ำแล้วย้ายลงใส่ถ้วยปลูก แบบน้ำนิ่งไฮโดรโปนิกนะคะ เวลารดน้ำก็ น้อยนะคะเราไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เพียงแต่ เราคอยดู ช่วงน้ำเขาลด เพราะรากเขาก็ จะกินน้ำเยอะค่ะ รากเขาต้องการพวก ปุ๋ย เขาจะกินพวกปุ๋ยพวกน้ำเขาก็จะแห้ง2 วัน 3 วันแล้วก็ดูทีหนึ่งค่ะ แต่ถ้าปลูกในดิน เราต้องรดน้ำเขาตลอดค่ะ ต้องรดน้ำเขาเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าปลูกในฟองน้ำนี่เราไม่ต้อง รดน้ำบ่อยค่ะ เพียงแต่คอยดูเติมน้ำอย่างเดียวค่ะ ก็ย้ายใส่ถ้วยปลูกกันแบบง่ายๆนะคะทุกคน พื้นที่น้อย มีลังสองลังก็ เพาะปลูกได้ แต่ โฟมอ่ะมันจะมีประมาณ96ช่อง ทีนี้เราก็จะต้องหาลังโฟมปลูกหลายๆใบ อย่างกรณีของเราก็มีหลายใบนะคะเราก็ปลูกเต็มหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราชอบปลูกแล้วมันขึ้นสวยค่ะ เวลาเขาแบบว่า เขาขึ้นมาแล้วแบบว่าตั้งต้น เขาจะสวยค่ะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลังโฟมเล็กๆนะคะ เราก็จะเอามาปลูกมาเพาะปลูกนี่แหละค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะขึ้นแบบงามๆเลยค่ะ เวลาเขาขึ้นเขาก็จะเป็นพุ่มสวย เราก็เลยชอบ แล้วก็ปลูกง่ายค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ ฝาก เพื่อนๆและทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ กดติดตามให้เราด้วยค่ะสวัสดีกันค่ะ